มาในท่ากระบี่กระบองเราจะได้ท่านี้ เดี๋ยวครูจะตอนนี้โฟกัสโฟกัสไปทีละคนรายบุคคล แบบนี้เลย มาดูนะคะการ การนั่งนะคะนั่ง เทพบุตรนะคะเห็นขาไหมเนี่ย ลงทุนนั่งพื้นเลยนะคะนี่ อ่ะ นั่งเทพบุตรนะคะ ลงมือนะคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แบบนี้ก็ได้ พนมมือนะคะ ไหว้กระบี่ด้วยมือเปล่านะคะไหว้กระบี่ จับกระบี่ ยกกระบี่ข้ามศีรษะ นะคะยกกระบี่ข้ามศีรษะอยู่ในท่านี้ บางคนนั่งเฉยเลยยังไม่ทำเลย ตั้งเข่าซ้ายขึ้น เออตั้งเข่าซ้ายขึ้นโน้ตัวไปด้านหน้า ลำหน้า กลับสู่ท่าเดิม นะคะ มือซ้ายจิกที่หน้าอกนะคะ กับหลังหัน กับหลังหันนะคะนี่ กระบี่ที่เอว เปลี่ยนเข่า โน้ตัวไปด้านหน้า ลำหน้า ซ้ายหัน ลำข้าง ได้ยังเปลี่ยนเข่า นะเปลี่ยนเข่าโน้ตัวไปด้านหน้า ลำหน้า จากสู่ท่าลำ ลุกขึ้นยืนนะคะ ลากกระบี่นะคะกำลังหัน ยืนขึ้น ยกขา นะคะ ลำข้าง ควงกระบี่สองรอบอยู่ในท่าคมลำ ทีนี้ ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปนี้ครูก็ส่งให้ดูแล้วนะคะ อ่า
เรียนเรื่อง
นี่เห็นชัด
กระบี่กระบองนะคะซึ่งกระบี่กระบองของเรานะคะจะมีท่ารำมีทั้งหมดสี่ทิศนะคะคือทิศด้านหน้าคือทิศที่ครูหันหน้า
เป็นการทบทวนไปด้วยนะคะเป็นการทบทวนไปด้วย
หาพวกเรานะคะคือที่ด้านหน้าและทิศด้านหลังนะคะแล้วก็จะมาทิศด้านซ้ายนะคะ จบที่ ขวามือคู่ต่อสู้นะคะจะอยู่ทางด้านขวามือของเราเสมอนะคะ กระบี่กระบองนะคะถ้าอันที่จริงเนี้ยครูก็สมมติขึ้นมานะคะเป็นไม้ความยาวประมาณแขนหนึ่งของคุณครูนะคะเพื่อที่จะใช้ในการเรียนสำหรับคนไม่มีนะคะ อันนี้ครูก็ยกตัวอย่างเหมือนกันนะคะโดยการเอาไม้หรือท่อ พี วี ซี นะคะเป็นกระบี่กระบองแทนนะคะการนั่งนะคะการนั่งเราจะนั่งคุกเข่า ลักษณะนี้นะคะ กระบี่กระบองของเรานะคะกระบี่ของเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเสมอนะคะโดย วางกระบี่นะคะปลายกระบี่นะคะชี้ไปทางด้านหลังนะคะหัวกระบี่นะคะอย่าให้เลยเข่านะคะให้อยู่พอดีกับเข่าของเรา นะคะอ่ะเรามาเริ่มท่ารำกันเลยนะคะ อันนี้นะคะคือการขึ้นผมนั่งนะคะการขึ้นผมนั่งของเรานะคะก่อนที่เราจะจับกระบี่นะคะให้เราไหว้กระบี่ทางด้านซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ มือขวาหยิบกระบี่มือซ้ายจิกที่หน้าอก ยกข้ามศีรษะ นะคะยกข้ามศีรษะนะคะปลายกระบี่นะคะจะตั้งจะชี้ไปด้านหลังนะคะแขนตั้งฉากกับพื้นนะคะ ระหว่างที่ยก ยกเท้าขวาขึ้นเปลี่ยนเข่านะคะ ดูนะคะเปลี่ยนเข่านะคะ แล้วก็ยกเข่าซ้ายขึ้น โละตัวไปข้างหน้า ลำหน้า นะคะ กลับสู่ที่เดิม วาดกระบี่เหน็บเอวกับหลังหัน นะคะ ลำข้าง วาดกระบี่เปลี่ยนเข่า โละตัวด้านหน้า ลำหน้า วาดกระบี่เหน็บเอว ลำข้าง วาดกระบี่ เปลี่ยนเข่า โละตัวไปด้านหน้า ลำหน้า กับหลังหางวาดกระบี่เหน็บเอวในท่ายืน ยกเข่าขวาขึ้นลำข้าง วาดกระบี่อยู่ในท่าคุมลำ แค่นี้นะคะสี่ทิศก็คือเราจะจบใน
เนี่ยพออันนี้ใช่ไหมคะพออยู่ในท่าคุมลำแล้ว พออยู่ในท่าคุมลำแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นมุมยืนก็คือเรายืนขึ้นแล้วในลักษณะนั้น แต่วันนี้ผมยืนจะยังไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าต้องรอ เป็นหกทับ หนึ่งก็ส่งมาแล้วครึ่งห้องนะคะก็ยังไม่ทั้งหมดแต่ว่าหกทับสองเนี่ยมันเยอะหกทับหนึ่ง ยังไม่มีใครส่งส่งมาที่คนเดียวนะคะ ก็เลยจะทำแบบนี้ทีนี้คะแนนที่เหลือ คะแนนที่เหลือ อีก ยี่สิบคะแนน นะคะอีกยี่สิบคะแนนมันจะครบห้าสิบคะแนน ฟังดีๆนะคะ งานต่อไปนี้เปรียบเสมือนงานที่จะสอบ แต่เป็นการปฏิบัติ คล้ายๆทำเป็นโปรเจกต์งานเขียนไว้ด้วยนะคะอันนี้จะเป็น ยี่สิบคะแนนเลยนะคะ รวมกันเนี่ยมันจะเป็นยี่สิบคะแนนเป็นโปรเจกต์งาน ฟังนะคะของครูนะคะจะไม่มีสอบเหมือนวิชาหลัก จะไม่มีสอบเหมือนวิชาหลักนะคะยกเว้นแต่ว่าถ้าเปิดเทอมได้นะคะถึงจะสอบได้เพราะว่ามันจะเข้าใจ แต่ วันนี้จะเป็นโปรเจกต์งานอีกยี่สิบคะแนนเหมือนกับการสอบนั่นแหละแต่ว่าเราจะไม่ได้มานั่งสอบในลักษณะที่ นั่งสอบเก็บคะแนนแต่จะคล้ายๆโปรเจกต์งานเกี่ยวกับกีฬานะคะ